คุณตาคุณยายส่งชุดมาให้อีกแล้ว สวยจังเลยลูก สวยจังเลย กราบขอบพระคุณคุณตาหมอและคุณยายมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาเด็กน้อย เดี๋ยวแม่ก็จะ ให้สาวอบต.ใส่ด้วยนะคะ มารอบนี้อีก คุณตาคุณยายส่งมาทั้งหมด 12ไม่ใช่ 14 ตัวแล้วนะคะ 14 ตัวละที่ส่งมาให้เด็กๆนะคะแม่เกียงกราบขอบพระคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะ ที่ส่งเสื้อมาให้กับเด็กๆนะคะ งอแง อยากนอนง่วงนอนนะคะ ให้แม่กล่อมนอนนะคะ ให้แม่คอยเกาหลังกล่อมนอนให้นะคะ น่าสงสารมากๆน่าสงสารมากๆเลย สงสารจับใจ ไม่รู้ทำไมแม่เกียงถึงสงสารแตงอ่อนมากๆขนาดนี้ไม่รู้นะคะ แม่เกียงมีความสงสารเขามากๆเลยค่ะสงสารสุดๆเลย แปลกเหมือนกันว่าทำไมแม่เกียงถึงได้ มีความรู้สึกแปลกๆกับเขานะคะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเขาป่วยด้วยแล้วก็เขา ผ่าตัดทำหมันด้วยแล้วก็โดนยิงด้วยนะคะ เขาเป็นหลายอย่างแม่เกียงเลยสงสารเขาเนาะ เนี่ยค่ะ พออยู่กับมือแม่เกียงเขาก็หลับนะคะหลับ ให้แม่เกียงคอยลูบคอยจับเขานะคะแล้วเขาก็หลับนะคะ สงสารมากๆเลย นอนนะลูกนะ นอนซะนะคะ เอ๋นะ เอ๋นะเด็กดีของแม่ เขาเหมือนคนน่ะนะคะ งอแง เวลาเจ็บก็ร้องงอแงอะไรเงี้ยค่ะ เขาคงเจ็บปวดขามานานเลยนะคะ ขาที่เขาโดนยิง ตรงนี้ค่ะ เขาคงเจ็บปวดมานาน ที่โดนลูกกระสุนยาง คนเขาไม่ชอบคงจะยิงด้วยปืนลมอะนะคะยิงไล่หนีเขานะคะ หรือไม่งั้นก็เป็นหนังสติ๊กกันนะคะก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะเป็นเพราะอะไรถึง เอาอะไรยิงเขาก็ไม่มีใครรู้ได้นะคะแต่เราก็เดาๆไปนะคะว่ามันเป็นปืนลมบ้างหนังสติ๊กบ้างนะคะ แต่ไม่รู้เกิดจากอะไรนะคะ สงสารสุดๆสงสารจับใจ ไม่รู้จะหาคำไหนมาสงสารน้องแล้วนะคะ ได้มาทีหลังเพื่อน แต่น่าสงสารที่สุด นอนซะนะคนดีของแม่นะ เด็กดีของแม่นอนซะนะคะ แม่ตบตูดให้นะ ตบตูดตบหลังให้นะลูก เสียงสามไม้เถาก็วิ่งเล่นกัน สามไม้เถานี่ก็น่าสงสาร แม่มาไม่ทันก็ไม่มีชีวิตรอดเหมือนกัน แต่ละคน โชคดีที่เรามาทันเวลาพอดีนะคะ เหมือนคนเลยนะคะ ต้องการได้ความรักจากเรา ต้องการได้ความอบอุ่นจากแม่นะคะ ให้แม่คอยจับคอยลูบมานะคะ ดูสิใส่เสื้อสวยๆหนูจะคิดบ้างไหมลูก คิดบ้างไหมเนี่ยฮะมีเสื้อสวยๆใส่ขนาดนี้ลูกฮะ ไม่มีที่ปลอดภัยอยู่แบบนี้ลูก สาวอบต.ก็หลับนะคะ เดี๋ยวแม่จะเปลี่ยนเสื้อให้เขาให้เขาตื่นก่อนนะคะ เขาหลับอยู่ มันก็หลับ เสียงอะไรลูก เสียงน้องร้องเหรอลูก เสียงน้องร้องเหรอคะ นอนซะลูก นอนซะ นอนซะนะ โอ้ ใครกระโดดขึ้นมา ขวัญข้าวเหรอลูก ขวัญข้าวกระโดดขึ้นมา หน้าก็ไม่โดนอะไรมา ไม่โดนอะไรข่วนมาไม่รู้เนี่ย ไม่เป็นไรนะเด็กดีนะ ไม่เป็นไรนะคะ นอนซะลูก เอเอซะนะ เอเอ นอนนะคะ เอเอ ร้องงอแง งอแงเหมือนเด็กน้อย งอแง เวลาเจ็บ เวลาปวด ขาเขานี่ก็เจ็บนะคะ เขาเจ็บขา งอแง พอมีแม่มาคอยโอ๋คอยเอาใจเขาก็สบายใจนะคะ เขาก็หลับ ช่วงนี้จะถ่ายคลิปเขาเยอะหน่อยนะคะ เพราะเขาน่าสงสาร เขาน่าสงสารมากๆ แม่อยู่กับเขา แม่กอดเขา แม่สงสารเขามากๆเลยนะคะ กอดเขา อุ้มเขา สาวอบตเขาเก่ง เขาเก่ง เขาตัวรอดได้ เขาเก่งนะคะ สาวอบตก็น่าสงสาร แต่เขาไม่งอแงนะคะ เขาเก่ง แต่เนี่ยน่าสงสารที่สุด คืองอแง งอแงเหมือนคน เกือบไม่ได้มาอยู่กับแม่แล้วนะลูกนะ เกือบหนูไม่ได้มาอยู่กับแม่แล้ว นอนซะนะคนดีของแม่ เอนะ เอเอนะคะ แม่เอาที่นอนมาให้ใหม่นะคะ นอนสบายเลยคราวนี้ ตอนแรกแม่เห็นเขาหลับอยู่แม่ไม่อยากจะกวนเขาให้เขาไม่อยากยกตัวเขาอะนะคะ ทีนี้ก็ดูท่าทางก็จะนอนยาวอะนะคะ นอนนาน แม่ก็เลยเอาที่นอนมาให้ใหม่นะคะ ข้างล่างแม่ก็ปูผ้าไว้นะคะ เผื่อน้องตกลงมานะคะ ก็นอนตรงนี้แล้วก็ให้นอนไปนะคะ ไม่อยากเปลี่ยนที่เขาแค่เปลี่ยนที่นอนให้เขาก็พอนะคะ ตอนนี้น้องไม่ค่อยร้องแล้วนะคะ เพราะว่าน้องน่าจะดีขึ้นนะคะ คงจะแบบเริ่มปรับตัวได้นะคะ แรกๆเขาก็ยังตกใจเนาะ ปรับตัวไม่ได้แถมยังเจ็บตัวมาอีกเงี้ยค่ะ น้องก็เลยตกใจนะคะ ก็เลยร้องนะคะ แม่เอาตุ๊กตามาให้นอนกอดนะคะ เขาจะได้อบอุ่นนะคะ เด็กน้อยก็น่าสงสาร ตอนนี้เขาไม่งอแงแล้วค่ะ ดีขึ้นละ ถ้าดูซิว่าน้องตื่นขึ้นมาจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ก็ให้น้องนอนไปก่อนนะคะ เหมือนเขาเริ่มสบายใจแล้วนะคะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจทุกๆความรักความเมตตาให้กับเด็กๆนะคะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจให้กับแม่ด้วยนะคะแม่เคียงขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่รักและเมตตาแม่และเด็กๆนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ